อย่างมุมนี้มาไม่เคยพลาด หมายแรกก็ต้นไม้เสร็จแล้ว มุมนี้มุมนี้เดี๋ยวบอกให้มุมเนี้ยมากี่ทีเนี่ยเนี่ยมุมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยมุมเนี้ยรูเนี้ย มากี่ทีไม่เคยไม่เคยนะ ไม่เคยที่จะไอ้นี่เลย เนี่ยแถวๆเนี้ย มันชอบมานอนกันอยู่ไม่รู้เป็นโรคจิตอะไร เนี่ยแถวๆเนี้ย นั่นออกแล้วมันนอน <laughs> เชื่อยัง <laughs> บอกแล้วครับมากี่ทีไม่เคยพลาด <laughs> เชื่อไหมว่าตัวที่สามแล้วไอ้มุมเนี้ย ที่มันที่มันกัดนะ บอกแล้วมากี่ทีไม่เคยพลาด มันชอบไปนอนอยู่แอ่งเนี้ยครับ แอ่งตรงเนี้ยแอ่งนี้เลย แล้วก็กัดจริงๆ เชื่อผมไหม เข้ามากี่รอบนะไอ้มุมเนี้ยยังไงต้องโดน จริงโดนจริงๆฝากไว้ด้วยครับผมกบยางแก้คันจิ๋วกัดแล้ววิ่งเลย โอเคครับผม <laughs> สุดยอดมากครับคันยักษ์ทองรอกทศกัณฐ์ครับผม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวลองดูกันต่อเนาะ สุดยอดครับผม